ในชั่วชีวิตหนึ่งของคนคนหนึ่ง จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้มันเป็นเรื่องที่ยาก และเป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมองเห็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ย จะเป็นนายกรัฐมนตรีตลอดกาลของประชาชนและก็เป็นนายกที่อยู่ในใจของประชาชน
ถ้าให้ฝากถึงท่านนายกเลยท่านพระอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ท่านนายกท่านบอกว่า ท่านจะทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านว่าท่านตั้งตนไว้ดีแล้วการที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นการอุทิศตนอุทิศเวลาอุทิศความรู้ความสามารถและสรรพสิ่ง เพื่อประชาชน อยากให้มองเห็นผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นที่ตั้ง อะไรที่ใช่ สำหรับประเทศชาติและประชาชนนั้น แม้จะยากลำบาก แม้จะเป็นพรรคร่วม แม้จะ ติดกับฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ก็ตามอยากให้ท่านใจกล้ากล้าหาญในเรื่องนี้ ทำ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง และทำให้เห็นเป็นแบบอย่างของนักการเมืองได้ว่า นักการเมืองแบบนี้แหละคือนักการเมืองที่มีความซื่อสัตย์สุจริตและมองผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ในชั่วชีวิตหนึ่งของคนคนหนึ่งเนี่ย จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้มันเป็นเรื่องที่ยาก และเป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมองเห็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ย จะเป็นนายกรัฐมนตรีตลอดกาลของประชาชนและก็เป็นนายกที่อยู่ในใจของประชาชน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง อยากให้นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ถือหางเสือเนี่ย ได้มองเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งอย่างแท้จริงแล้วก็ ช่วยนำพาประเทศของเรา ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ช่วยนำพาประชาชนไปสู่ ความสงบ ความสันติ และก็มีความมั่งคั่ง ตามอย่างที่ประเทศอื่นๆเขาเป็นอันนี้จะเป็นสิ่งที่อยากฝากท่านนายกรัฐมนตรีของเรา